ยามปู ใส่แงบปูไว้ <laughs> เมื่อวานนี่บ่เข้า มื้อนี้ ป่นเยี่ยมอยู่ ใส่แงบสี่หลัง บ่ใส่หลาย หาบักหอยยาก บักหอยเชอรี่อึด นกปากห่างกินหมด มันกินฮอดยามแล้ง กินฮอดยามฝน โอ้ บ่ได้ซื้อยาฆ่าหอยยากปีนี้ <laughs> มันเจ็ดกินหมด แล้งเป็นหากินนำขี้ตะโลก ดีดีดี นี่นกปากห่างมาอยู่ไกล ฮะ มายามปูถ้าไปป่นแลง ก็ได้ หัวบ่นอน้ำเลยเนาะ ย่านน้ำหัว มาเลาะเบิ่งนำ นั่น เสียงแก๊ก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 อยู่มัน สิได้ล่ะ อ๋อ นี่ หัวอะไรจอกๆ อยู่นี่ โอ้ ใส่ละมัน ออกใส่ละ หัวนี่ดิ อัดไว้จักหน่อยก่อน ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยบ่ทันจืด น้ำปุ๋ยไหลไปทางใต้หมด ต้องอัดน้ำไว้ เหยียบอัดฮูไว้ ว่าดีแม่นตาหน่าย กูแท้หยังจังเป็นจังกะตาเนี่ย อัดเช้า มื้อแลงหัว อัดมื้อแลงมื้อเช้าหัว จักอีหยังจ่อ โอ้ จ่อได้จ่อดี แต่ว่ามันบักหอยจื้อจักอีปู <laughs> จ่อ อีกจักหมอง หม่องใดหัวมันสิดังจอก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  หม่องนี้ก็เหยียบแล้วเหยียบอีกจนคูแท้สิขาดแล้ว หัวดีหลาย เออ โอ้ ตะเว็นสีค่ำคล้อยแล้ว กลับบ้านกลับซ่องหั่นตั๊ว เลาะแล้ว เขาว่าเอาหน้าออกกล้อง ออกแล้ว เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ รูปหล่อๆ